ไพ่สี่ใบนี้ขึ้นมาค่ะนะคะ เป็นไพ่ต่างประเทศค่ะ เป็นไพ่ต่างประเทศนะนะคะ ไพ่ The World เนี่ยค่ะนะ 78 ใบ ใบนี้ดีที่สุดนะคะ ถ้าจะเปรียบนะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาค่ะนะคะ รอมานานแล้วนะคะ ถ้ารอความรักอยู่ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่รอความรัก หรือรอจะไปเรียนต่อต่างประเทศ หรือนะคะ รอในเรื่องของนะคะที่จะได้ไปอยู่ต่างประเทศนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมามีโอกาสได้ไปต่างประเทศนะคะ ก็เป็นไพ่เดินทางที่ดี มีผู้หลักสนับสนุน มีแฟนนะคะนะ มีคนรออยู่สนับสนุนอยู่ค่ะนะคะ เป็นไพ่ความรักนะนะคะ เป็นไพ่ความรักก็ได้ค่ะนะคะ มีโอกาสได้ไปต่างประเทศ เพราะความรักมีโอกาสได้ไปต่างประเทศ เพราะได้ไปอยู่กับแฟนนะคะนะ บางคนก็อาจจะได้ไปเรียนหนังสือ เรียนหนังสือแล้วก็อยู่ไปสักพักหนึ่งก็มีโอกาสได้แฟนได้อะไรด้วยอยู่ที่โน่นเลยนะคะ บางคนก็มีโอกาสได้อยู่ที่ต่างประเทศเลย มีครอบครัวมีลูกมีเต้าอยู่ที่โน่นเลยได้ค่ะนะคะ ไพ่ขึ้นมานะคะ ไพ่ลักษณะแบบนี้เป็นไพ่ต่างประเทศ ความรักต่างประเทศ มีโอกาสได้ไปเรียนต่อ มีโอกาสเรียนต่อจบแล้วก็มีโอกาสได้แฟน และก็มีโอกาสได้แต่งงานค่ะ ใครเลื่อนผ่านมาเจอนะคะนะก็ขอให้โชคดีค่ะนะคะ คนไหนที่มี plan ที่จะไปต่างประเทศ ที่จะไปเรียนต่างประเทศ หรือจะไปแล้วนะคะ ก็มีโอกาสนะคะ ประสบความสำเร็จนะ มีลูกมีเต้าอยู่ที่ต่างประเทศได้ค่ะ มีบ้านมีช่องอยู่ที่ต่างประเทศ แฟนก็ดีค่ะ ก็ขอให้สมหวังก็แล้วกัน คนไหนที่จะไปเรียนต่างประเทศ เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ คนไหนที่ได้แฟนต่างประเทศเขาก็จะเลี้ยงอย่างดีนะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยค่ะนะคะ เป็นไพ่ความรักอีกแบบหนึ่งหรือเป็นไพ่อีกแบบหนึ่งค่ะนะคะนะเราหมอยาวก็เป็นหมอดูค่ะนะคะ ก็หานะคะนะหลากหลายมานะคะมาทำนายให้ฟังค่ะนะคะนะแต่เราก็ทายตามไพ่ทุกอย่างนะคะ เราไม่ได้ปั้นเรื่องขึ้นมาเราไม่ได้เฟกนะคะนะตามไพ่ทุกอย่างเลยค่ะนะคะไพ่ขึ้นมาก็ขอให้โชคดี ทุกคนที่เลื่อนผ่านมาเจอขอให้สมหวัง ถ้าคนไหนที่อยากได้แฟนต่างประเทศนะคะ เจอคลิปนี้ก็มีโอกาสได้แฟนต่างชาติค่ะนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะนะถ้าเจาะเป็นปีจริง ๆ มันยาวนิดนึงต้องเจาะเป็นปีค่ะ เจาะเป็นปีนะคะ อย่างน้อยๆก็ต้อง 6-7 เดือนขึ้นไปค่ะไพ่ใบนี้ขึ้นมา จะใช้เวลานิดนึงค่ะ แต่ช้าๆได้พระเล่มงามแน่นอนค่ะนะคะไพ่ลักษณะอย่างนี้ขึ้นมา ขอให้โชคดีค่ะนะคะ คนไหนที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ขอให้สมหวังทั้งการเรียนและความรักและก็ได้แฟนต่างชาติค่ะ